หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดโครงการชุมนุมเยาวชนสัมพันธ์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พลโทธีรพงษ์ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการชุมนุมเยาวชนสัมพันธ์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับได้มอบเกียรติบัตรและทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนดีเด่นค่ะซึ่งโครงการนี้ได้มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เสริมสร้างจิตสำนึกรักชาติ เทิดทูนสถาบันหลัก และส่งเสริมจิตอาสา ให้เยาวชนนั้นเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี เป็นพลังของชาติในอนาคต กิจกรรมที่มีก็ประกอบไปด้วยการเสริมสร้างภาวะผู้นำ การทำงานเป็นทีม การเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์และโครงการพระราชดำริ การบรรยายประวัติศาสตร์ชาติไทย และการเรียนรู้ปัญหาสังคม โดยมีเยาวชนเข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยยี่สิบ คนจากทั่วประเทศเลยค่ะ